อยากเจอดันขุนเขาสอทเรายีากจอดยอดขุาสเร่อมนะถ้าสมมตินะถ้สมมต่ตอยหงลนะอสมพี่แท่ทีดับแล้วลีนะผมไม่อยากพูดอะไรบ้านพูดแทนที ชอบถ่ายใกล้เี่ยสวยหนึ่งสองสามดูดะคะพี่ดูให้เหน่อยนะด้ยช่ใกล้แปดนะอากเจอหนังขุนเขาสออเรศก็เจอผมนะวยจังไวยะจังไวยะไวยะ้ังไวยะอากเจอการยอดมวยขุนเขาสอสอเนก็เจอผมนะเนี่ยแฟนรู้กันไฟนกับิดตาเลยนี่จ๊อ เฉยๆถ้าต้องดีกัมวยอย่างเดียวโอ้ยย่ยยยอยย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 าอยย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 ยอยยอยยอยยยัยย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 อยยยยยอยอยยยยโอ้โหยอยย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 งยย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 อยยยยยายยอยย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 เยอยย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 เจอยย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 อยยยยยยย่ยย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 ยนะ ผมไม่อยากพูดอะไรบ้านพูดแทนทีเศกนันโอ้โหอยากเจอตอนเด็กๆโอ้โหคุณเขาเสาโตเลขนี่ใช่ไงอยากเชื่อมากเลยที่เออพี่ยังหนีไปลูกไปลูกไปลูกมึงนั่งไงอันนี้หัวหน้ามึงกับคนนั้นอยู่ในกองตำรวจคนละหัวแี่พาไปปลงลงอ่ะผมไป่อยกับใครไม่หัวหน้ามึงคนนั้นรั้นนิสมาเออเดี๋ยนแต่ดูแลที่เรอนะมวยอยากเจอมากเลยนะครับถึงเขาเสาโตเล็กสูงยาว ฝ่ฝันอยากเจอว่านี่ครับตั้งแต่เราตอนเด็กแล้วไอ้แทงเขอางเงีนะแต่ปั๊บโอ้โหถ้าถ้าถ้าสมมตินะถ้าสมมติพี่ต่อยผมเนยนะโอ้โหสมมติพี่แทงมาอย่างเนี้ยพี่ดับแล้วโอ้โหนี่เลยหลังหลังหลังเลยหลองหลังเนี้ยเนี่ยเนี่ยไม่พอคับพอคับพอไม่พอพี่แทงพี่ใช่ไหมพอพี่แทงตัวนี้เนีผมก็จะเล่นกึ่งตึงแต่ว่ที่เล่นกึ่งตึงเนี้ยตึง ทางไซใช่ไปก่อน